ก็สวัสดีด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับผมซองดันแต้มด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทำบั๊กนะครับผม นี่นะครับ บั๊กเข้าตู้อันนี้นะครับ ส่วนบั๊กบั๊กเข้าตรงไหนก็ได้นะครับ บั๊กเข้าตรงไหนก็ได้เลย แต่เราต้องทำแบบนี้นะ วิธีทำบั๊กเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ถามว่าบั๊กนี้โดนแบนไหมครับ ถ้าถ้าถ้าเราทำเรื่อยๆก็จะโดนแบน ถ้าเราแบบนานๆทำก็จะไม่โดนแบนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ให้เราปิด ปิดอินเทอร์เน็ตนะครับผม มาแล้วก็ไปเลยนะครับ คือบั๊กนี้ผมนานๆผมจะค่อยมาทำนะครับผม เพราะว่าผมกลัวโดนแบนนะครับ นี่ ถ้าเราอันนี้เราก็ รอรอรอนะครับ ให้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 มันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องกดอะไร แล้วค่อยกดนะครับ แล้วแล้วค่อยกดทีเดียว เอาไม่ให้เราเปิดไวไฟก่อน เราค่อยกด